ความมั่นใจนี้ก็อาจจะส่งผลให้เขาได้ขึ้นนำไปครับในราวที่2แล้วซีริฟ เดินขึ้นมานิ่งๆแบบนี้เราสามารถตัดตัวริฟอย่างไวแคทไปได้แล้วนะจะตามมา trade ต่อกลายเป็นว่าเสีย 2 แบบนี้เสียหายครับบูมิสปอร์ตต้องถอยกลับเข้าไปได้ใน C site กันก่อนครับในต้นราวนี้กลายว่าเปิดโอกาสกลับมาสถานการณ์ตัวเล่นเท่ากันทันทีครับ2-2 ในมุมด้านใน site แบบนี้อเลิร์กับภูมิเลิร์ครับเคลียร์ไปคนละหนึ่งครับเราสามารถปลดล็อก round win แรกครับในการบุกแผนที่โลตัสได้เร็วฮะ NKT
แต่วาง spike ที่ A ได้แล้วครับสุกุโซดากลายเป็นจังหวะที่บูสปอร์ตต้องมานั่ง retake กันครับตอนนี้ 5 ตัวผู้เล่นที่พร้อม retake อยู่แล้วหรือเปล่ามุมใกล้สนิปตัดมาได้ครับเพราะเบนเชลที่เคลียร์ชิโร่ไปด้วยโอ้โหแล้วเบนเชล reset ใหม่แบบนี้เข้ายากเข้าลำบากไปเรื่อยๆอีกครับด้านบน
ถือว่ากดดันได้เยอะมากๆครับสำหรับซีริฟ3 kill ไปแล้วครับในการเคลมพื้นที่ A top ครับเหลือแค่คนสุดท้ายแล้วเป็นคนที่มีอาวุธในมือด้วยนะครับสำหรับ NC Thrasher ส่งกระบอกนี้ให้กับแนทได้เก็บต่อมาแต่ซีริฟครับดันสูง บีอัปเปอร์ทำเกมได้แล้วไหลต่อลิงก์มาแต่ซ้ายโดน P5 แบบนี้ถอยกลับมาก่อนนะอันตรายเกินไปครับจังหวะจะ พุ่งทะยานไปบวกกับโอดินในสถานการณ์ที่ทีมเองก็อาจจะไม่ได้ round win ทิ้งห่างอะไรเกินไปอาจจะดูเป็น play ที่เสี่ยงแล้วโซโซคูโซดาครับอ้อมมาปิดการันตีในราวสุดท้ายตอนนี้โอ้
มีปืนไอ้สู้แต่เจอเขาสแปมกลับมาเบอร์เซิร์กเก็บซีริปไปปุ่มใกล้ออกมาปาดแต่กลายเป็นว่า trade ใครไม่ได้ครับเหลือ2คนตอนนี้มีแฟกเมนต์มาเบรกเลยกู้สไปไม่ได้แล้วสะบัดมาครับแถบเดียวด้านดาร์ฟเคลียร์ได้เซเจอร์พยายามจะยิงสแปมมาแล้วได้มาถึง2แต่ดาร์ฟเปลี่ยนมุมแล้วเขารู้แต่เลือดโลเกินไปครับที่เป็นคิวของดาร์ฟครับ4-2จากทีม NKT
เคลื่อนตัวไหลเข้าไปด้านใน AC นะครับทิ้ง1 NC Slasher ให้แยกเดินมากันแล้วมาตัด
เอา
ผู้ระยะไกลได้ด้วยครับแต่ยังดีที่บูบัลเลิฟนะตาม trade มาได้ก่อนครับก่อนที่ AC Slasher จะกลับไป
แล้วเจอพอดีโอ้โหเปิดเสือก็ยิงไม่โดนครับฝั่งนี้ก็สับยับยับเลยครับระดับเคลียร์ไวแคทมาได้เอ้าเนียนๆมาสุดาตัดได้อีกหนึ่งแต่รู้ตำแหน่งคนสุดท้ายตรงนี้เคลียร์เรียบร้อยเลยครับ
เลยครับ5ตัวผู้เล่นแล้วเปิดตัวแรกมาไวแบบนี้ไวแคทเอาเรื่องเอาชั้นก่อนแล้วชิโร่ตามตัว2แบบนี้
เอา
A site ครับเสียให้กับบูบีซับปอไปก่อนแต่ภูมิเลิฟขอลองหยุดด้วยตัวเองดูแล้วทำได้สำเร็จครับในการตัด2ไป
จังหวะจะเข้ามาดีเทก็ต้องอาศัยคนหนึ่งมาเป็นตัวคู่ก่อน ดูอะ โอ้โหแฟดสวยจัดครับาวโมะครับ โอ้โหแล้วดู ไหลต่อมาแล้วก็คือทำอะไรไม่ได้ set up post plant ก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะพอเป็น comp ชุดนี้อ่ะช็อคโบกับตัวการเดซโวอะไรต่างๆนะครับสามารถมาดึงเวลาได้พอตัวเหมือนกันเล่นไม่ได้ต้องกลับมาไวครับแล้วเขาโถมไวพยายามจะปิดเกมไวเลยเหมือนกันเนียนอยู่ในข่าวเบิร์ดแล้วฝั่งนี้เข้ามาทีนี้ยังดีครับตั้งปืนได้เก็บแดดไปออกมาต่อเนื่องแล้วเขา
ครับ
trade ได้2เลยครับแต่ตามต่อไม้อเลิร์ตพยายามจะแง้มด้านบนหาจังหวะลักไก่มาได้ชิโร่ไปเหมือนกันและภูเลิฟตามต่อเนื่องครับเคลียร์อีกหนึ่งคนมาได้อเลิร์ตเคลียร์ซีเลเชอร์ใน site กลายเหลือแค่เบอร์เซิร์ฟคนเดียวที่อยู่ด้านนอก
สำหรับตัวโซว่า
มุดมาแบบนี้โดนเปิดตำแหน่งแล้วเขารวบมาไวอ้าวกลายเป็นฝ่ายที่พลาดหรือเปล่าอเลิร์ตยังดี trade ขึ้นมาได้ดีเหมือนกันครับ2 kill ตรงนี้ครับเบรกจังหวะการรวบเขาทำที่ site B ของฝั่งบูวิสปอร์ตได้ครับ แต่ตัวเองก็เหลืออยู่คนเดียวใน site แล้วเหมือนกันนะยังดีที่tripwire ต่างๆตรง B ยังไม่โดนเคลียร์ไปครับ และแงบต่อวัดต่ออเลิร์ต triple kill จะสู้เลยหรือเปล่าเบอร์เซิร์เคลียร์ได้1อเลิร์ตแบบขอมากครับ4 kill ตรงนี้กระโดดมาโดนไล่ก็เรียบร้อยครับพีเตอร์เอสจากอเลิร์ตครับมาแล้วครับพูดถึงฮีโร่ฮีโร่ก็มาเลยหรือเปล่าในตอนนี้สำหรับทีม NKT
แต่ว่าคลอสยังออกมาไม่เอ้า เอ้า เอ้า
ดาร์ฟจะมาตัวสอง
เช็คหน่อยไหม
ไม่ลองตัวสองฮะเอาตัวสามเลยแล้วกันครับดาร์ฟครับโอ้โห full control ตึงๆจากดาร์ฟแล้วพารานอยาส่งไปแบบนี้
หน้ามี Hunter Furies แล้วด้วย มาไวๆ แล้วซีริฟดักจับได้สองสวยงามค่ะ แต่ว่าต้องไปต่อเลยเหรอ ไปต่อแบบนี้แต่ว่าเขาก็ดักเหมือนกันนะ SLT อ่ะ
ซีริฟบอกยอมที่ไหนอะซีริฟไม่ยอมนะครับตรงนี้ซีริฟไม่ยอมครับได้สามไปก่อนแล้วตรงนี้รอเป้าอยู่ไม่ยอมที่ไหนเลยครับซีริฟโอ้โห พีเตอร์เอสครับมาแล้วครับในวันนี้
ไม่ขออะไรเยอะสำหรับคู่นี้นะ แล้วสแกนจะเข้าต้องเข้าทำแล้วล่ะแต่โซคูโซดาเล่นคออยู่แต่ว่าดาวที่เปิดเซ็กซี่บัตได้ก่อน
เอา
อเลิร์ตอเลิร์ตโดนพนายาแต่ว่ายังอยู่ได้ที่หลังแพลตฟอร์ม
รอ นิ่งไว้ครับเวลารอเล่นอยู่ได้มาหนึ่งก่อนไหลมาคลอสเสร็จคือดับไปคลอสเดินเดือดจากอเลิร์จากหลังแพลตฟอร์มแต่ว่าภูมิเลิฟแฟดเองเข้ามาเล่นเองสุดท้ายอเลิร์ตปิดงานครับอ้าว NKT ทีม S มาบ้างครับรอบนี้เด่นด้วยครับงั้น LP รอรับดับได้ส่วนหน้าเอไม่ปล่อยครับโซคูโซดาโอ้ส่งมาโซคูโซดาเปิดเป็นต้นไม้ครับเดินไปยัดก่อนแต่ดาบส่วนซินเนอร์ร่วงเหมือนกันโซคูโซดาได้มาหนึ่งจ่ายพร้อมกับพาราโนยาเอาเซ็กซี่ยิงไม่ตายก็โดนดับลงโทษเลยครับเหลือแค่คลอส
โอ้ คนเดียวครอส
ริป
โดนไล่จี้มาเรียบร้อยเขาเข้าช็อตได้อะลองก็จะลำบากอยู่นะในการตัดอะ
ต้องดันออกไปหน้าลองเลยครับแบบนี้มาช็อตทริกเกอร์เชียร์มาเอาแต่ว่าโซคูโซดาแฟดสวนเลยครับไม่ปล่อยให้ได้เล่นกับโซคูโซดา
โว้ว ถ้าเจอล็อกดาวน์อย่างนี้ safe ปะเนี่ย
ต้องให้คอสไหนก็ดีครับแต่เลิร์ดเก็บมาหนึ่งเอาคอสอเลิร์ดเอาหลังได้ครับยิงล็อกดาวน์ได้ครับอเลิร์ดยิงล็อกดาวน์ได้ครับขอไปก่อนสองเหมือนกันแล้วอเลิร์ดเก็บซิน
โอ้ยสวย สวยสวย โอ้ได้ครึ่งแล้วโอ้ไม่ปล่อยจริงอะ โอ้แต่ว่า โอ้โหมาโดนทีละคนนี้ต้องรอดูค่ะ
สองคน
SLT จะกู้ได้หรือเปล่าแตะไปหนึ่งทีแต่ว่ามีของไล่เหมือนกันกับ
โมเมนต์ วางเร็วเขาก็ retake เร็วนะครับต้องระวังให้ดีครับจังหวะที่จะ post plant ต้องยิงให้ตายครับแต่ว่าตายไป2ก่อนแล้วเหมือนกันไหลกลับมาวิ่งวนเขาจะภูมันเลิฟไปเช็ค spike ไม่เจออะไรแต่ว่าเจอเขาดักอยู่โอ้โห แม่ไม่เอา win แล้วขอจังหวะยิงไว้ก่อน
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ยังไงเดียเลิร์เข้ามาแล้วแต่ว่าด้านหน้า LP อู้ไฮอู้สองหัวคมคมอเลิร์ต่อเลยหรือเปล่าแต่ว่าซีริฟเห็นแล้วซีริฟเห็นแล้วค่ะซินเดอร์ปืนอยู่ด้านหน้าแต่ยังเก็บไม่ได้ต้องถอยกลับไปก่อนแต่ดาบเข้ามาเติมให้แล้วแล้วดาบเคลียร์ได้เหลือเซ็กซี่คนเดียวที่เป็นออเปอเรเตอร์ต้อง
โว้ย
save ค่ะ
อยู่ล่างไหมต้องละเอียดนะครับท่านผู้ชมครับ ครอสมาก่อนอ้าวเซริฟเปิดสวยครับ ไปต่อแล้วเซริฟมาด้านหน้าดับได้ซินเดอร์ไปเซริฟชนะของเซ็กซี่คือเหมือนกันเลยครับอ้าวเหลือ แฟกเมนมาส่งหลอกเลยครับโอ้โหดับไปเปิดหัวซินเดอร์มาได้ด้วยทางด้านของจัดแล้วดาร์คโคเวอร์เติมต่อ ให้เล่นใน site ง่ายขึ้นครับ NKT รอบนี้มีลุ้นนะครับต้องระวังในการตั้งรับให้ดี
ค่ะแต่เข้ามาแล้วได้ยินเสียงแล้วนะคะ แต่จะมีใครเช็คหรือเปล่านี่ดาร์คโคเวอร์นี่ไงประมาทไปหน่อยนะ
อ้าว
โอ้แต่ว่าใน site อีก2
เป็น3-5ที่ต้อง กันให้อยู่ครับ NKT ดาร์มุดอยู่ด้วยจัด เดี๋ยวท่านโบสเป็นการจากโซคูโซดาไปอเลิร์ตโดนยิงฟรีอีกแล้วแล้วก็โดดข้ามไปเอาเองเลยครับอเลิร์ตยิงหลังต่ออีกตัวก็ได้4 kill ครับอเลิร์ตครับ
เวนเปิดได้ก่อน แล้วเวนจะยิงตัวด้านบนต่อ มี peek มาแบบนี้แต่ว่าอเลิร์นะก็เก็บเวนคืนไปได้ครับ
I know exactly.
โอ้โหแล้วเหมือนจะหลุด space หรือเปล่าครับเวนเมื่อกี้จะมาดีอยู่แล้วท่านผู้ชมแต่พลิกเร็วเหมือนเพื่อนจะ ชิดหน้าใกล้แล้วตาม trade ไม่ได้ครับวางก็ยังไม่ได้วางด้วยครับโมที วางช้าไปหรือเปล่าครับแล้วโดนจ่ายดีเมจมา โซคูโซดามีเดโนเซฟ แล้วยิงตัวไกลก่อนเคาะ ว่าจะฝังตัวใกล้ครับคนละหนีครับด้วยความเป็นไฟริงครับโอเมนชาเลเซปกลับไป แล้วล็อกซ้ายขวาบนล่างเอาตัวไหนก็ดีตั้งแต่2เลยครับไปโดนโอเปอเรเตอร์กับอเลิร์ต
โอ้ยังไงฮะ จะโดนล้อมเอาทุกอย่าง มีสะกิดสะกิดมาแต่สุดท้ายไม่ไหวนะครับ เป็น alert นะฮะ เก็บไปทั้งหมด3 kill ครับ
โอ้แล้วหน้าใกล้ครับมาใส่กันนัวแน่นอนนะแบบนี้ใส่นัวไม่ใช่อีสปอร์ตนะแต่ว่ายิงกันเลยนะท่านผู้ชมโอ้แล้วลากมายังไงสติงเจอร์ระยะใกล้แล้วทีเดียวหมดเลยครับตัน พร้อมมึน โอ้ยอย่าหลุดเฟรมอย่าดันอย่าดันตรงมาได้ไม่ได้ยิงโอ้โหแล้วซ้ายมาใครจะช่วยดี อ้าวแล้วจบแล้วเนี่ย
จบแล้วฮะ จบไวจัง
ใครกอใครเร่ง speed คูณ8ไปใจครับผมเลิฟบอก เพื่อนก็จะช่วยยากแล้วขวามาแล้วเลิฟลากมาตรงนี้ยัง speed ดีอยู่โรเตอร์ใช้จ่ายเล่นเองไม่ต้องยุ่งเดี๋ยวจัดให้คนเดียว3 kill ไปแล้วผมเลิฟจะเก็บ4แม่จ๋าจะเก็บ4โอ้โห หลังแตกครับผมแล้วก็ไปเก็บเอารอมาอีกกระบอกละเล่นตรงนี้ดับมันจะยิงพลาดจังหวะแรกแล้วซ้ายไหนแต่ก็เช็ดฟรีแต่ว่ารอหมดอยู่ดับโอ้โห full control ครับ แหม vision ของพี่แกนี่ยิงหมดไม่สนลูกใครครับแล้วก็เก็บอีกหนึ่งราวมาได้ AKT
ตอนทำอะไรไม่ได้ครับ
โดนฟอล
ใช่ครับไลน์ จากทางเข้าของเอเมน
ครับผมกลัว 12-12 มาแล้ว AKT จะกลับมาชนะโมทีฟนี่ หน้าจีนะผมบอกก่อนแล้วดูครับคิวแรกมาเป็นกอดด้วยนะครับ AKT แปลที่ไซรอนเวนหาย3แกเข้ามาติดอยู่ใน site ติดแงก
เอากับ
ติดแงกครับตัวขวามีเอ้าแล้วเจ้าเดชขึ้นบนแล้วก็ยังอยู่และนี่ไงผมบอกแล้วยังไม่เคลียร์อย่าหาทำและเอลโบครับ เป็นเรื่องทำพิษอีกแล้วหรือเปล่าแล้วออกมายิงฟรีๆครับจากโซคูโซดาครับมาดักรอแต่ว่าข้อ A site ไปช้าไปแล้วหรือเปล่าก็ดักโคเวอร์ตรงนี้แล้วซูกุดายิงจังหวะซ้อนโอ้โหคณะ
เลยต้องไปเลย ไลฟ์ปีเข้าซ้าย
แล้วจังหวะ2บาทเดินดับวางเป้าบัวเลิฟคณะไปตัดตัวหลังได้ครับรู้ตำแหน่งในยาร์ดนี่เก็บไปก็บัวเลิฟเหลือแค่ตัวคาดียิง
เปิดเข้าไป
ลุงไปขวาแล้วเลิฟยืนเปิดคนเดียวเพื่อนไม่ได้ช่วยบัวเลิฟเคาะเคาะเคาะแล้วถอยกลับยังไงโซกุโซดาวันออนวันอีกแล้ว
โอ้โหตอนนี้ โอ้แต่ว่าโดนเชียร์มายังไงต่อแหมจังหวะนี้ได้ยิงฟรีสำหรับน้องฝั่งภูเลิฟและอเลิร์ได้ไปตัดมินิไมล์ไม่ได้อีกต่อเนื่องมาเลย
ใช่ครับ
อุ้ย มีแท็บมาแต่ว่าอเลิร์ยังแก้งานให้ได้อยู่แซดลิฟอะ หมาแบบนี้ใกล้ๆยังมีอยู่พีคมายังไงต่อดากอน พาราโดยามาแบบนี้สายบนใกล้ๆกดมาแต่ว่ายังตัดได้อยู่ฮะสำหรับตัวของดาฟครับ
ดูครับหลอกโบทแพนครับจ่ายแฟกเมนล่าเข้าไปในซ้ายแล้วแฟนไรท์ต่อไปดากอนหายไปอีกหนึ่งอ่ะเหลือจะออกมาเคลียร์ไม่ได้อยู่ดีครับอีคิงแล้วกู้ยังไงฮะโอ้แล้วก็วางถือว่า line up อย่างสวยตรงนี้ซีดดึงมาหน้า site แล้ว นี่คือได้สองแตะก็โตจุ่มต่อไป นี่ฮะต้องยอมแลกสุกุดาแต่ก็ได้ราวมาอยู่ดีนะเอที
ใช่ครับ
นัดแม่แล้วพี่ดีไบทางจังหวะมาเก็บสามแล้วจังหวะรับหลังมาขอแค่ในป่าพิเชลเข้าไปใน site พึบพับพึบโอ้โหเจ็บจัดเจ็บจัดแล้วก็รีบสลัดมาตรงนี้จังหวะ โอ้ใกล้ๆที่จะเก็บสามได้เก็บสามคืนก็เส้นนี้โอ้โหจากพี่ไม้แล้วดูครับ
ใช่ฮะ
เซตรีฟข้างหน้าพยายามจะพีคเล่นแต่ว่าเขา defuse จริง defuse จริงโอ้โหแล้วอเลิร์นะกวาดหมดตรงนี้สองคนอย่างยิ่งนะ
มาครับไม่ควรปาด
ทั้งคงทั้งแปดทั้งมูบอดเอ้า โอ้โหแล้วนี่ไง โดนสโลปแล้วสร้างเรื่องซะแล้วครับสโลปดีครับเห็นหัวก่อนไหม เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้าเราไปยิงก่อนแต่ยิงเขาไม่โดนอย่าลูมันวันอีกแล้วครับโซกุโซดา
จะทำได้หรือเปล่านะฮะสำหรับทางฝั่งโซกุโซดาครับ มุมกล่องแบบนี้โอ้โห
โอ้โห
กด มาต่อนะฮะสำหรับทางฝั่งของดาฟครับ
ครับโอ้โหความยากนี้อีคิง อดทนอดกลั้นครับต้องกัดฟันเอาให้ได้แล้วก็โดดนี่ครับไม่ต้องเดือลิ้นครับผมเคโอก็จุบได้เป็นไงฉีกเป้าไปนะแซดลิงกดยาวๆยาวๆต หน่อยไหมสายมีขวาเห็นครบแล้ว2ตัวแล้วอย่าไปเดินไปดีว่าที่พยายามวางเป้าตัวว่าและเรียบร้อยภูมิเลิฟกับสุกุณาเหลือตัวเล่นเยอะกว่าอย่างนี้จังหวะเตะตรงนี้ก็จับให้ครับเราสุดท้าย
จะรู้หรือเปล่า มีสแปมมาแบบนี้ครับ
แล้วโอ้หาใครไม่เจอเลยได้ยังไงแล้วจ้าตรงนี้ผมบอกเลยมีคนหลังหักมีคนหลังหักนั่นไงแล้วเวลามันจะไม่ได้วางเอาแล้วเดินวนกันอยู่ในซี อะไรไม่รู้แต่ว่า CU นะจ๊ะจาก NKT